สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเอกสิทธิ์สมินทรปัญญาจะขอนำคุณผู้ชมขึ้นไปที่ภาคเหนือครับ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กัน ไปพบกับกิจกรรมที่ผ่านมาครับ กิจกรรมแรกจะขอนำคุณผู้ชมไปพบกับขบวนรถบุพชาติ งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับเชียงใหม่ครั้งที่ 38 ประจำปี 2557 ครับ ซึ่งก็ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชชนนีครับ โดยในปีนี้ปรับเวลาของการปล่อยขบวนรถนะครับ จากเดิมเช้าๆไปเป็นเวลา 16 นาฬิกาแทนนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวที่มีการปล่อยขบวนรถเป็นช่วงบ่ายครับ ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาในจังหวัดเชียงใหม่จะจัดกิจกรรมขบวนรถบุพชาติเนี่ยจะมีการปล่อยขบวนรถประมาณ 8 นาฬิกาเช้าๆนะครับ ปีนี้เป็นการปล่อยขบวนในช่วงบ่ายนะครับ หลังจากทุกปีที่ผ่านมาในขบวนรถจากต่างอำเภอในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเรียกว่าทุกอำเภอเลยทีเดียวนะครับถ้าหากเรามีการปล่อยขบวนเช้าๆอาจจะเป็นความไม่สะดวกนะครับต้องมีการเตรียมขบวนในช่วงเช้าอาจจะขลุกขลักไม่พร้อม ยิ่งระยะทางหลายๆอำเภอนี้ค่อนข้างไกล กว่าจะมาถึงนี่ขบวนก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ดังนั้นในปีนี้ก็ปรับเปลี่ยนเวลามาเป็นเวลา 16 นาฬิกาแทนครับสำหรับจุดเริ่มต้นก็ยังคงอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานนวรัตน์อยู่นะครับ โดยมีดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีครับโดยในการจัดงานปีนี้มีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และกรมการท่องเที่ยวส่งขบวนมาร่วมงานถึง 41 ขบวนเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าโอ้โหนะปกติก็ 10-20 ขบวนนี้ก็ยาว 41 ขบวนนี้เรียกว่าดูกันอย่างจุใจเลยทีเดียวครับ ครั้งนี้ได้รับความร่วมใจจากภาครัฐ ภาคเอกชน และก็สถานศึกษาต่างๆนะครับ โดยขบวนรถบุพชาติแต่ละขบวนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ล้วนตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หาได้ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ การตกแต่งนั้น อย่างที่เห็นว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาในการประดับดอกไม้ ในขบวนรถนะครับ ดังนั้นแต่ละขบวนก็มีสีสันที่สวยงามนะครับอวดสายตานักท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศ ประกอบกับวันนั้นบรรยากาศสบายๆช่วงบ่ายแก่ๆแดดร่มลมตกนะครับในพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็เย็นสบายครับทำให้การชมขบวนรถบุพชาติของนักท่องเที่ยวเนี่ยมีทั้งให้ความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานด้วยนะครับ
ในแนวขั้นบันไดอยู่ด้านหลังธิดาชนเผ่า แสดงเห็นวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น ด้านการทำกิจกรรมที่พอเพียงตามแนวพระราชดำรัส ที่ผ่านมาเราหยิบยกการทำงานของขั้นบันไดมานำเสนอ
นอกจากจะมีการประดับดอกไม้ไปกับขบวนรถอย่างที่เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ทางสถานศึกษาต่างๆในเขตพื้นที่เชียงใหม่ ก็ได้ส่งวงดุริยางค์มาบรรเลงประกอบไปกับขบวนอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งก็นับว่าสร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ ก็ถือว่างานนี้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ สำหรับการประกวดขบวนรถบุพชาติในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับเชียงใหม่ครั้งที่ 38 ประจำปี 2557 นั้นนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ได้แต่งตั้งดร.กัสมาประสงค์เจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ เป็นประธานกรรมการตัดสินการประกวดรถบุพชาตินะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหัวหน้าส่วนราชการ และก็ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆ อีกหลายท่านครับเป็นคณะกรรมการในครั้งนี้ด้วย
ห้วยฮ่องไคร้ศูนย์ศึกษาโล้นาราหัตถกรรม กินรีทอง เบิกม่านเมฆ
ทางรถบุพชาติเข้าประกวดกับทางจังหวัดเชียงใหม่ ในประเภทความคิดสร้างสรรค์
จาก 41 ขบวนปีนี้ครับมีขบวนที่ส่งเข้าประกวดจำนวน 27 ขบวนด้วยกันครับ หลังจากที่คณะกรรมการได้ตัดสินพิจารณานะครับทุกแง่ทุกมุมทุกซอกทุกมุมแล้วก็มีการประกาศผลการประกวดออกมาแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ครับคุณผู้ชมครับ ประเภทสวยงามนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ขบวนรถบุพชาติอำเภอฝางร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่อำเภอสันป่าตองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่อำเภอสันทรายร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนรางวัลชมเชยนะครับได้แก่อำเภอแม่ออนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ประเภทต่อไปครับเป็นการประกวดประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับในงานขบวนไม้ดอกของเชียงใหม่ปีนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ขบวนรถบุพชาติอำเภอฮอดครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอสันกำแพงนะครับก็เรียกว่าขบวนแล้วก็ องค์ประกอบนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงรองชนะเลิศอันดับ2ด้วยนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ขบวนรถสภาอุตสาหกรรมร่วมกับชมรมธนาคารจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนรางวัลชมเชยนะครับ ประเภทความคิดสร้างสรรค์ได้แก่อำเภอกัลยาณิวัฒนาครับ สำหรับประเภทสุดท้ายนะครับ ประเภทอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม รางวัลชนะเลิศได้แก่ ขบวนรถบุพชาติอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการทั้งทุกๆขบวนทั้งผู้ได้รับรางวัลและไม่ได้รับรางวัลเนี่ยสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ประเภทอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมก็คืออำเภอแม่อายครับ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่อำเภอแม่แตง ส่วนรางวัลชมเชยได้แก่อำเภอหางดงครับ
อารามต่างๆ บ่งบอกให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนามาช้านาน
ดอกผู้ ระหง เรื่องพึ่งเอื้องแส บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางนา จางแดงตายเฮินเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดู เอื้องแสน เอื้องสา พึ่งปูมิน บินสอดไป มา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อย
แดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคาเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เน ดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จำปี กาบสอน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแสะ บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางนาว จางแดงตายเฮินเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดูแง เอื้องแสะ เอื้องสา พึ่งปูมิน บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ยอ ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่ น้อยแดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคา เมืองบุญเมืองธรรม แต่ เน